หนูก็นวด
เอออันนี้ฟินเลย
อ๋อ อันนี้เป็นบริการอะไรคะเนี่ย
บริการนวดครับ
นวดนะ
เขาเอาบริการสองอันมาให้ผมทำเนี่ย
อ๋อ นี่
แล้วเพชรตรงนี้บอกว่าให้หวีคนละข้างกันไม่งั้นมันจะปนกัน
หวี อ่ะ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 ไม่หวีทางนี้อ่ะหวีมาอย่างนี้
อ๋ออาเอ็น
โอเค
เออหวีอย่างนี้อ่ะ
สลับกัน
อ่าครับ
สลับกันผมพ่อ
ไม่ใช่หวีอย่างนั้นลูกหวีมานี่หวีจากนี้มานี่เอ้ยไม่ใช่จากนี้
พ่อครับ
เออ จากนี้มานี้เออ จากนี้มานี้เนี่ย
อ๋อ
เออ
พ่อครับ ส่วนพ่อก็นวดมันนะ
ครับอ่ะโอ้นวดนวด
นวดแบบนี้
นวดนวด นวดนะบริการนวดก่อนนอน โอ้ยอันนี้ฟินเลยอ่ะนวดนวด นี่ฟินเลยอันนี้โอ้ตาปือปือโอ้
จะหลับแล้วมั้งเนี่ย
ไม่ไหวแล้วโดนโดนนวดฟินเกินไม่ไหวแล้วโดนน้ำเม็ดฟินเกินไม่ไหวแล้ว
เห็นนะ
น้ำเม็ดเยอะเกินไปนะเขาไม่ไหวแล้วเขาจะว่วงนอนแล้ว
นี่
โอ้อันนี้กินหญ้าไม่ได้เลยฟินจัด
โอ้ มือพี่แชมป์ว่าแอนนี่ฟิน
อ่ะลองปล่อยที่ลองปล่อยอันนี้ไปที่ไป
ไม่ไปติดใจเรียบร้อย
เออ เรียบร้อย เอานวด
ไปลูกไป
ติดใจ
เอาต่อ
อยากอยู่ต่อ
เอาต่อนวดต่อเอานวดต่อ
ไม่ต่อไม่อยากอยู่ต่อพ่อ อะไรเนี่ยนะฟินเลยนะเองนี่นะ
อือหือ
ติดใจเลยไม่ไปไหนเลยนะ
เออ
เลย
ไม่ไปไหนไม่กินอาหารด้วยอะดูมันดิยังไม่กินอะไรเลยเนี่ยเนี่ย
มันมัวแต่ฟินอยู่
มัน
ฟินนะอ๋ออ๋ออ๋อขยับมาช่างขยับมา
อ่ะอ่ะกินแล้ว
อ่ะช่าง
พ่อพ่อขยับมาด้วย
อืมจับอ่ะ
อ่ะช่างเออ โอ้ยช่างก็เนาะบริการ จากน้องแชมป์แชมป์อะไรนี่
แชมเปี้ยนฟาร์มตัดร้านจับผล
แชมเปี้ยนฝั่ง โอ้
นวดอ่ะมามาตรงนี้ มาฝั่งนี้บ้าง
มาที่ร้านที่มีรูปน้องแชมป์
อ่ะฮะ
ที่กำลังทำแบบนี้อยู่
เออ ไปไปฝั่งนู้นบ้าง
อ๋อ
ไป
และก็จะเจอแม่ที่กำลังจับดาวกระกำลังจับหัวดาวกระจายอยู่
อือฮึ
อ่ะอ่ะหวีหวีพุงให้ด้วย
เกาพุงด้วยวะ
โอ้ ฟินเลย